สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมากๆเลย คือคำถามที่ว่าเอ่อถ้าคนเราเนี่ยย้อนเวลากลับไปได้จริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ เป็นคำถามที่ อืม กระตุ้นจินตนาการดีจริง ๆ นะคะ ความคิดที่อยากจะกลับไปแก้บางอย่าง หรือเจอใครสักคนอีกครั้งเนี่ย มันวนเวียนอยู่ในใจหลาย ๆ คนเลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยคุยดูกัน ว่าทางวิทยาศาสตร์ ทางปรัชญาเนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไง มันเป็นไปได้จริงไหม และถ้าได้เอ่อมันจะวุ่นวายขนาดไหนกัน
ถ้าเริ่มจากมุมฟิสิกส์ก่อนเลยนะคะ ทฤษฎีหลักที่เราใช้เข้าใจเรื่องเวลา อวกาศ แรงโน้มถ่วง ก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ซึ่งตัวสมการจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เขียนว่าห้ามย้อนเวลาแบบชัดเจนนะคะ คือมันเหมือนมีช่องทางในทางทฤษฎีอยู่
โห จริงเลยครับ เหมือนกับว่ากฎพื้นฐานไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวเลยครับเนี่ย แล้วแล้วไอ้ช่องทางที่ว่าเนี่ยมันประมาณไหนครับ
แนวคิดหลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องเส้นโค้งปิดของเวลา หรือที่เรียกกันว่า closed timeline curves อะค่ะ ซี ที ซี
ซี ที ซี
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าเวลาไม่ใช่แค่เส้นตรงเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนผืนผ้ากาลอวกาศที่มันเอ่อบิดงอได้ ถ้ามีพลังงานมหาศาลมากๆ หรืออยู่ในสภาวะที่สุดขั้วจริง ๆ มันอาจจะบิดผืนผ้านี้จนเกิดเป็นลูป หรือเป็นเส้นทางที่วนกลับมาจุดเดิมในอดีตได้
อ๋อ
ซึ่งทางทฤษฎีเนี่ยเขาก็มองว่าอาจจะทำได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า wormhole หรือรูหนอน ที่เหมือนทางลัดเชื่อมกาลอวกาศคนละจุด หรืออาจจะต้องใช้ความโน้มถ่วงสูงมากๆของหลุมดำที่มันบิดเวลาอย่างรุนแรงเลยค่ะ
ฟังดูแบบ โอ้โห อลังการมาก แต่ก็คงต้องใช้พลังงานในระดับที่แบบ นึกไม่ออกเลยนะครับ โอเค สมมติสมมตินะครับว่าเรื่องพลังงานนี้ผ่านทำได้จริง ปัญหาต่อมาที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะๆเลยก็คือเรื่อง paradox ความย้อนแย้งใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือปมใหญ่สุดๆ เลย ที่คลาสสิกมากก็คือ grandfather paradox หรือปฏิทรศาสตร์คุณปู่
อ่าครับครับ
คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ สมมุติเล่น ๆ นะคะว่า เรากลับไปตอนคุณปู่ยังหนุ่ม แล้วดันไปทำอะไรสักอย่าง ที่ทำให้ท่านไม่ได้เจอกับคุณย่า ผลก็คือ พ่อหรือแม่เราก็อาจจะไม่ได้เกิด แล้วตัวเราเองก็จะไม่ได้เกิดตามมาด้วย
อ้าว
แต่ถ้าเราไม่ได้เกิด แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนย้อนเวลากลับไปตั้งแต่แรก เห็นไหมคะ มันเป็นความขัดแย้งทางตรรกะที่แบบวนอยู่ในอ่างแก้ไม่ตกเลย
โอ้โห จริงด้วยครับ มันเหมือนงูกินหางเลยนะเนี่ย แล้วเอ่อนักฟิสิกส์เขามีแนวทางอธิบายหรือหาทางออกเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ มันต้องมีคนคิดกันแน่
มีค่ะ มีแนวคิดหลักๆ อยู่สองทางใหญ่ ๆ ที่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้นะคะ แนวคิดแรกเนี่ยเขามองว่าอดีตมันแข็งแกร่งมาก เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
กำหนดไว้แล้ว หมายความว่าไงครับ
ก็คือต่อให้เราย้อนเวลากลับไปได้จริง ๆ นะคะ เราก็จะไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่ต้องจะเกิดขึ้นอยู่แล้วตามประวัติศาสตร์นั้นๆ เหมือนเราแค่เข้าไปทำตามบทบาทที่ถูกกำหนดไว้ ไม่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนแค่ไหน สุดท้ายผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิมอยู่ดี
อ๋อ เหมือนโชคชะตาล็อกไว้แล้ว ต่อให้ย้อนไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อืม เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ แต่ก็แอบน่าเศร้านิดๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย และแนวคิดที่สองล่ะครับ
แนวคิดที่สองนี่เอ่อโด่งดังมากในนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะ คือทฤษฎีเส้นเวลาหลายเส้น หรือ multiverse หรือจักรวาลคู่ขนาน
อ๋อ multiverse
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้บอกว่าทันทีที่เราย้อนกลับไป แล้วไปทำการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างที่มันสำคัญพอที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตได้เนี่ย มันไม่ได้ไปเปลี่ยนเส้นเวลาเดิมที่เราจากมานะคะ แต่การกระทำนั้นมันจะทำให้เกิดการแตกแขนงของความเป็นจริงขึ้นมา สร้างเป็นจักรวาลใหม่ หรือเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาอีกเส้นเลย
โห
เราก็จะอยู่ในเส้นเวลาใหม่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้น ส่วนไอ้เส้นเวลาเดิมที่เราจากมา มันก็ดำเนินต่อไปตามปกติของมัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เข้าใจแล้วครับ เหมือนในหนังเลย ที่พอไปเปลี่ยนอดีตนิดเดียว กลับมาปัจจุบันกลายเป็นอีกแบบไปเลย เพราะมันสร้างโลกอีกใบขึ้นมา อืม ซับซ้อนดีนะครับ แล้วมีมุมมองอื่นๆอีกไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็มีข้อสังเกตเล็ก ๆ น้อย ๆ อีกนะคะ เช่น บางคนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าสมองเรา ร่างกายเรา มันย้อนเวลากลับไปพร้อมกับเวลาทั้งหมด ความทรงจำของเรามันก็จะย้อนกลับไปด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราได้ย้อนเวลามา เพราะความจำมันก็กลับไปณจุดนั้นด้วย
เออจริงด้วยแฮะ อันนี้ก็น่าคิด
หรืออีกมุมหนึ่งในฟิสิกส์ควอนตัมอะค่ะ มีการตีความทางคณิตศาสตร์ของอนุภาคบางชนิดที่เรียกว่า อนุภาคเสมือน ว่าพฤติกรรมมันดูเหมือนจะเคลื่อนที่ย้อนเวลาได้ แต่นี่มันเป็นเรื่องในสเกลที่เล็กมากๆ มากๆ มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นแค่การตีความสมการ ไม่ใช่ว่าคนทั้งคนหรือยานอวกาศจะเดินทางแบบนั้นได้จริง
อ๋อ เข้าใจครับ แสดงว่าเรื่องควอนตัมนี่คือคนละสเกลกันเลย ไม่ใช่การเดินทางข้ามเวลาแบบที่เราคิดกัน สรุปก็คือต่อให้ทฤษฎีมันจะเปิดช่องไว้บ้างเนี่ย การเดินทางข้ามเวลาของมนุษย์จริง ๆ ก็ยังเอ่อดูห่างไกลมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องพลังงาน ทั้งปัญหาพาราด็อกซ์ที่ยังเถียงกันไม่จบ
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดแบบในหนังอย่าง Back to the Future อะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่เห็นภาพชัดๆ มันยังอยู่ในขอบเขตของจินตนาการเป็นหลัก ถึงแม้บางเรื่องอาจจะมีแรงบันดาลใจจากทฤษฎีอยู่บ้าง แต่การจะสร้าง time machine จริง ๆ แบบนั้นได้นี่ อืม ยังเป็นเรื่องของอนาคตที่ไกลมากๆ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือฟิสิกส์ไม่ได้ห้ามซะทีเดียว แต่กำแพงมันสูงมาก ทั้งพลังงานมหาศาล ทั้งความย้อนแย้งทางตรรกะที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนทำให้เรื่องนี้มันน่าสนใจมากๆในเชิงทฤษฎี ในเชิงปรัชญา แต่ในทางปฏิบัตินี่คือ โอ้ อีกยาวไกล
ใช่ค่ะ แต่มันก็กระตุ้นให้เรากลับมาคิดนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาจริง ๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็เรื่องเหตุเรื่องผลทางเลือกต่างๆ ในชีวิตเราเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไง
นั่นสิครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อด้วยนะครับว่าเอ่อต่อให้วันหนึ่งมนุษย์เราทำได้จริง ๆ สามารถย้อนเวลาได้เนี่ย การกลับไปแก้ไขอดีตมันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาจริง ๆ หรือเปล่า หรือบางทีคุณค่าที่แท้จริงมันอาจจะอยู่ที่การยอมรับอดีต เรียนรู้จากมัน แล้วก็มุ่งมั่นสร้างปัจจุบันกับอนาคตให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มากกว่า อืม เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ